สงกรานต์ของหนูค่ะ สงกรานต์ของหนู สงกรานต์ของหนูค่ะ เหงาสุดๆ เฮ้ย เฟนมานี่ลูก ลมพัดใหญ่เลยนี่ โอ้มานี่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  เดี๋ยวฝุ่นเข้าตาลูก มาเร็ว ดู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  ดู